เอามาหาสวดนานๆหน่อยมา หาสวดนานๆหน่อยมาหาสวดนานๆหน่อย ฮะ
อิติจิตังหิเตวตาหิจมหาเตโชนรปูชิโตโสรโสปัจจยาธิปตินเรโสจมหาราชาเมตตาจักรติมหาราพังจตาสติภวันตุเมนามามีศิรสาวิบังวิภาพุทธายานาระเรโสสภาทุกขสเมตรังสันติตังสุกตังสัทธาติองค์พระนเรศวรองค์สุข
ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยมนต์
พี่บอยหนึ่งแล้วก็
ก๊อตลงไปก่อนก๊อตลงไปเลย ก๊อตไป
ยิงให้เยอะไว้ก่อน ถ้าชุดนี้ยิงเยอะ ตัวสำรองก็ได้ลง
เล่นแพ้มาทุกงวดชนะงวดเดียวได้ที่3มันแน่นอนจริงครับวางแผนระยะยาว
วางแผนไว้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
เราวางไว้ให้มันสุดยอดเอาไว้ เพื่อที่สาม
ไม่เป็นไปตามแผน เป็นไปตามแผนว่ามาตรฐานดี
ครับ
เป็นไปตามแผน
สั่ง
ได้นำก่อนนำก่อนนำก่อน
สวัสดีครับ
คุณศูนย์คุณไม่ลงอ่ะ
สวัสดีครับผมตัวสำรองครับลูกพี่
เหมือนวิดีโอเลย
โค้ช หาถึงหาสายมาไม่ต้องให้พี่เรียกเล่นไปก่อนเลย ภูมิกับสำโรงเหนืออนุญาตแล้ว
เยี่ยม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 
ครับ เข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย ขออนุญาตถ่ายคนสวยนะ
ไม่เป็นไรดีครับดีดีเตะไปเลย หมดดีไม่เป็นไรหมดไม่ได้ปัดเลยไม่ได้ปัดเลยหมดปัดเลยไกลเลย